สำรวจแนวคิดเกี่ยวกับการเป็นโค้ชนิดหนึ่งเขาบอกว่าต้องให้ผู้เรียนคิดเรื่องเกี่ยวกับโค้ชนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหา เพื่ออะไรครับเขาบอกว่าสร้างการจดจ่อ กับประเด็นของโค้ช นะครับก่อนที่อาจารย์จะให้ knowledge เชิญครับคุยกับเพื่อนเลยครับตามคำถามชุดนี้เชิญฮะ โอเคครับขอบคุณครับ ตอบคำถามแล้วนะฮะจุดประสงค์ก็คือว่า คำถามของอาจารย์ เป็นคำถาม ประเภทไหน คำถามเปิด ต้องการคำตอบหรือต้องการให้พวกเราคิด
ต้องการคำถาม
พี่บอลเทพอีกนิดหนึ่ง <laughs> ขยายความหน่อยเดี๋ยวน้องคนอื่นงง
คำถามก็คือต้องการคำถาม ก็เพราะว่า ให้เราไปคิดเพื่อที่จะหา ถามออกมา
ถามออกมาครับ พวกเรางงไหม อันนี้ของพี่บอลเทพถูกแต่ว่าลึก ลึกขึ้นไปอีกแต่ว่าเลเวลของที่จะสื่อก็คือของพี่บอลเทพนั้นถูกแล้วอยู่แล้วนะแต่จะเป็นเลเวลที่ลึกแต่ที่อาจารย์คือว่าต้องการถามให้พวกเราคิด แต่ของพี่บอลเทพคือเวลาคิดอะก็ต้องไปถามคำถามตัวเองแหละเพื่อจะคิดมันออกมา
โอ้โหหลายชั้น
หลายชั้นจริงๆลึกๆเป็นประมาณนั้นแต่ว่า ยังไม่อยากสื่อลึกๆเดี๋ยวพวกเราจะงงครับเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ของพี่บอลเทพไปได้เลยพี่บอลเทพ ลึกไปอย่างนั้นได้ฟังผมปุ๊บให้คิดไปอย่างนั้นได้เลยนะครับเพราะผมเป็นโค้ชนะครับพอดีบางท่านเพิ่งมานะครับขออนุญาตว่า โดย process แล้วปกติท่านไปอบรมก็จะเป็น training ถูกไหมฮะโดยหัวข้อวันนี้ท่านก็คาดหวังว่าอยากได้วิธีการโค้ชถูกไหมครับอยากได้เทคนิคการโค้ชอยากได้ทักษะอยากได้ความหมายของโค้ชอันนั้นมีให้ครับแต่นั้นจะให้ในเชิงของ training แต่เพื่อให้ท่านเอาสิ่งที่ให้เนี่ยไปใช้ได้จริงอาจารย์เลยต้องใช้ process โค้ช ของท่านในคลาสด้วยอาจารย์เลยเรียกว่าเป็น training and group coaching ก็คือโค้ชท่านไปด้วยเพื่อให้ท่านได้ feeling เพราะฉะนั้นจะมีคำถามค่อนข้างเยอะ ระหว่างทางสอนไปถามไปสอนไปถามไปท่านไม่รู้ตัวแต่ท่านอาจจะอึดอัด ครับช่วงแรกเพราะท่านไม่ได้เตรียมตัวมาคิด แต่ถ้าเกิดท่านเตรียมตัวมาคิดตอนนี้ท่านพร้อมจะคิดท่านจะสนุก เพราะต่างคนต่างอยู่อาจารย์จะไม่ยุ่งกับท่านและท่านก็จะไม่ยุ่งกับอาจารย์แล้ว งั้นจะมีเรื่องขอร้องเรื่องที่สองคือ ใครรับปากครับว่าวันนี้อาจารย์ถามอะไรก็จะไม่โกรธไม่โมโหไม่หงุดหงิดอาจารย์1 วัน ใครรับปากครับ สบายเลยขอบคุณครับเพราะบางทีคำถามท่านอาจจะถามทำไมนึกออกไหมฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับพอท่านรับปากเวลาท่านถามอาจารย์อาจารย์ก็ไม่ควรจะโกรธหรือหงุดหงิดจริงไหมฮะ ท่านถามคำถามอะไรก็ไม่รู้แหละอาจารย์ก็ไม่ควรจะไปโมโหโกรธหรือหงุดหงิดถ้าอาจารย์โมโหโกรธหรือหงุดหงิดถึง3 ครั้งวันนี้ นะครับจะคืนเงินค่าเรียนทุกท่าน ไม่คิดเงิน ดีไหม ถ้าสามารถยิงคำถามแล้วอาจารย์แสดงอาการโกรธหรือหงุดหงิด ครับอันนี้เป็นหลักการ ทำไมถึงตั้งหลักการนี้เพราะถ้าอาจารย์จะเป็นโค้ช แล้วกำลังสอนท่านเป็นโค้ช โดยโค้ชให้ท่านเป็นโค้ช คนแรกที่ต้องแสดงให้เห็นก่อนว่าเป็นกระจกคือใครครับ ท่านถึงจะยอมเอาวิธีอาจารย์ไปใช้จริงไหมครับ ถ้าอาจารย์สอนบอกโค้ชต้องเป็นกระจก แต่เวลาท่านถามมาปุ๊บอาจารย์ก็แสดงอาการไม่พอใจออกไป อาจารย์เริ่มที่จะไม่ทำตามที่สอนแล้วจริงไหม งั้นก็ต้องมีบทปรับ ถูกไหมฮะมีบทปรับให้กับท่าน อันนี้เป็นการ challenge ที่หลักการเพื่อให้ท่านได้เรียนรู้จริงๆครับอย่างที่บอกครับวันนี้เรามาเรียนรู้จริงกันเลย นะครับเนื้อหามีแน่ไม่ต้องห่วงนะครับอย่ากังวลว่าเนื้อหาจะไม่ครบไม่ต้องห่วงครับมีแน่เพราะท่านจะต้องได้ feeling ของการเป็นโค้ชกลับไป และท่านต้องได้ step หลายคนบอกเมื่อไหร่อาจารย์จะสอนสักทีเลย ไม่เห็นเข้าเนื้อหาเลย มั่นใจว่าเข้าเนื้อหาตั้งแต่นาทีแรกถูกไหมฮะ เข้าเนื้อหาการโค้ชตั้งแต่นาทีแรก ครับโอเคขออนุญาตไปต่อนะครับเพราะฉะนั้นคำถามนี้ให้ท่านได้เห็นอยากเป็นโค้ชหรือไม่ ทุกคนตอบว่าไงเดี๋ยวถามใหม่ดีกว่าใครอยากเป็นโค้ชบ้างครับ โอเคก็ส่วนใหญ่จะยกแต่ว่ามี คุณคิงคองใช่ไหม คุณคิงคองขออนุญาตไปดีเมื่อกี้แอบได้ยินเขาแนะนำตัวเป็นชื่อเล่นคุณไพรัตน์บอกว่าคุณไพรัตน์ไม่ยกมือ คุณไพรัตน์ไม่ได้ผิด แต่อาจารย์เริ่มเห็นแล้วว่าคุณไพรัตน์อาจจะมีอะไรบางอย่าง ที่คิดว่าการเป็นโค้ชแล้วอาจจะไม่เหมาะกับตัวเอง หรือยังไม่อยากเป็นโค้ชขอเรียนไปก่อน การขอเรียนไปก่อนและค่อยไปปฏิบัติ พลังในการเรียนรู้จะน้อยกว่า การอยากเป็นโค้ชแล้วมาเรียนจริงไหมฮะ ต่างไหมคิดว่าต่างไหม ให้งานน้องไปทำให้เขาเห็นประโยชน์ก่อนกับสั่งเขาไปก่อนแบบไหนมีประสิทธิผลกว่ากัน ถูกไหมฮะและที่ผ่านมาเราเป็นไงครับ พี่จะให้งานเธอหน่อยนะพอดีชิ้นนี้ค่อนข้างยากไม่เคยทำมาก่อน พี่เชื่อมั่นในตัวเธอเธออยากทำไหม คงไม่อะพี่ ก็รู้อยู่แล้วนี่ แล้วสั่งไปได้ไหมคิดว่า ก็ไม่ได้อาจารย์มันเป็นหน้าที่ก็ใช้เวลาสัก2 นาทีทำให้เขาเห็นประโยชน์ก่อนได้ไหม คุณคิงคองครับเป็นโค้ชแล้วได้ประโยชน์อะไรครับ ถ้าคุณคิงคองเป็นโค้ชแล้วจะได้ประโยชน์อะไร
ประโยชน์ในเรื่องของ เราก็ได้เป็นคน ได้โค้ชคนหนึ่งแล้วก็ นำทางไปสู่ความสำเร็จได้
เยี่ยมเลยแล้วมันจะส่งผลกระทบด้านดีอะไรกับคุณคิงคองกับน้องแล้วก็กับองค์กรบ้างครับกับการทำตรงนี้
ถ้าเป็นของน้องก่อนน้องก็จะได้ ได้มีความคิดเพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองไปในขั้นอีกขั้นหนึ่งครับ
อืม อืม ครับอืม
ส่วนสำหรับทางของผมเองก็อาจจะ ได้รู้ว่าศักยภาพของน้องมากแค่ไหน
อืม อืม
แล้วก็สามารถไปพัฒนาในองค์กรเพิ่มขึ้นอีก
ครับแล้วองค์กรล่ะครับก็จะ
ก็จะมีคนอย่างผมแล้วก็อย่างน้องเพิ่มขึ้นครับ
เพราะฉะนั้นน่าเป็นโค้ชไหมครับ
ครับ
คุณคองคองอยากเป็นโค้ชหรือยังครับ
อยากเลยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณคิงคองหน่อยครับผม อาจารย์ทำอะไรครับ ท่านได้เรียนรู้อะไร อันนี้เอาเป็นเคสสนุกสนุกคุณคิงคองไม่ยกมือ อาจารย์ไม่รู้หรอกว่าไม่ยกมือเพราะอะไรและไม่ควรจะต้องไปเดาด้วย แต่อาจารย์ทำไงกับคุณคิงคองครับ
อยากทราบวิธี ที่ ตัวเขาเอง
ถามในมุมที่เป็น ประโยชน์กับคุณคิงคองเพื่อ shift state ความรู้สึกความคิดของคุณคิงคองมาเป็นเชิงบวก โดยไม่ต้องไปยุ่งว่าเขาคิดลบเรื่องอะไร ไม่ใช่ไปถามเขาทำไมคุณคิงคองถึงไม่อยากเป็นโค้ช ถามปุ๊บเขาก็จะยกเหตุผลที่เป็น excuse ด้านลบออกมาก็เท่ากับเราไปกระตุ้นความคิดเชิงลบเข้าไปอีก โค้ชจะพาเขาเดินจากจุดที่ไม่โอเค ไปสู่จุดที่โอเค แต่เขาเป็นผู้เลือก เดินด้วยตัวเขาเองผ่านการดูแลของโค้ช
อาจารย์ครับถ้าเขาไม่
ครับเชิญฮะ
โทษทีครับ
ได้ครับยินดี
ถ้าเขาไม่เปิดใจอะฮะ
ครับ
พยายามจะโค้ชแต่เขาไม่เปิดใจไม่บอกเราว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราจะโค้ชยังไง
ครับดูคำถามของอาจารย์เมื่อกี้ เป็นคำถามที่แตกต่างกับของท่านหรือไม่อย่างไร หลายคนใช้คำถามว่าเขาไม่เปิดใจคำถามของอาจารย์ ถาม ประเภทไหน ก็อาจารย์ถามว่าเป็นโค้ชแล้วคุณคิงคองคิดว่าได้ประโยชน์อะไร ตัวคำถามมันทำให้เขาต้องไปคิดด้าน พอนึกออกไหมครับ เขาไม่เปิดใจ เพราะเราต้องการให้เขาคิดตามที่เรา บอกถูกไหมฮะ แต่นี้เราถามเขาอ่ะเขาสมมติเขาบอกก็ไม่มีประโยชน์อะไรสมมตินะสมมติเขาบอกไม่มีประโยชน์อะไร เราก็ถามต่อ ถูกไหมครับว่าโอเค แล้วถ้าสมมุติว่า โค้ชทำให้น้องเนี่ย คิดได้ด้วยตัวเองอันนี้เราอาจจะบอกแล้ว นะครับเพราะท่านคงไม่ได้เป็น pure coach pure coach จะไม่ใช้อย่างนี้นะครับแต่วันนี้จะสอนท่านที่เป็นลักษณะของ pure coach แล้วก็เป็น on the job coaching เพื่อให้ท่านได้ประยุกต์ใช้ได้ง่าย คำถามนี้เขาไม่เปิดใจมีโอกาส แต่เดี๋ยวท่านต้องคิดคำถามของท่านว่าบนน้องที่ไม่เปิดใจเขาไม่เปิดใจเพราะอะไรเดี๋ยวจะลงไปในรายละเอียดแต่ว่ายังไงก็ต้องถามคำถาม ให้เขาคิด เดี๋ยวเราจะมีการสนุกครับเดี๋ยวจะมี role play นะครับให้ท่านได้ลองเป็นน้องที่ไม่โอเคเลย แล้วดูว่าอาจารย์ถามเป็นคำถามชุดยังไงดีไหมฮะ ขออนุญาตค้างตรงนี้ก่อนนะครับแต่ว่าต้องการว่าเขาไม่เปิดใจเราก็ใช้คำถาม เราจะไม่ไปสรุปว่าเขาไม่เปิดใจ นะครับอันนี้ขอตอบแค่นี้ก่อนโอเคไหมครับ
คีย์ก็คือกระตุ้น
keyword กระตุ้นใช่ไหมฮะพี่พรเทพบอกกระตุ้นโอเค
กระตุ้นให้ positive thinking
โอเคครับ
อาจารย์ครับแล้วถ้าเรารู้พื้นฐานน้องบางคนว่าอย่างเช่นคนนี้โลกส่วนตัวสูง คนนี้อีโก้สูง คำถามประเภทนี้จะเกิดผลเสียอะไรกับเขาไหมครับ
โอเค
เขาจะ anti เราเลยไหมให้คุณอย่ามายุ่งกับผมเลยอะไรก็ว่ากันไป
ครับ เดี๋ยวขออนุญาต ไปตอบอีกช่วงหนึ่งได้ไหมฮะ อาจารย์ค้างไว้นะตกลงจะมีใครช่วยจำไหมหรืออาจารย์ต้องโน้ตไว้ เอาเป็นว่ากลุ่มไม่เปิดใจแล้วกัน
หน้าหลัง โน้ตไปหน้าหลัง
หลังสุดเลยนะ
ไม่ใช่ไอ้ที่มันมีอยู่มี
คาดหวังคาดหวังเอาคนละอันดิพี่วันเทพ
คาดหวัง
อันนั้นมันคาดหวังอันนี้เอาปัญหาดีไหม อันนี้ไม่เปิดใจเดี๋ยวช่วยเตือนอาจารย์ด้วยนะไม่เปิดใจกับ ดื้อถูกไหมฮะ ไม่เปิดใจ
โก้สูง
อีโก้สูงเอาอะไรอีกเอาอะไรอีก แหมคนดีๆไม่มาถามอาจารย์เลยนะ อาจารย์คนดีๆก็ไม่ต้องไปโค้ชเขา <laughs> มีอะไรอีกครับ
สอนแล้วเขาไม่ทำ
ก็ดื้อ ได้ไหม สอนแล้วไม่ทำ ไม่รับผิดชอบโอ้อันนี้หนักเข้าไปอีกนะฮะไม่รับผิดชอบ เท่านี้ก่อนเท่านี้ก่อน โอเคไหมฮะ ตรงละหรือเอาอีกเอาอีกจะมีอีกมีอะไรอีก ไม่เป็นไรเดี๋ยวคิดขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวเรามาสนุกกับน้องเหล่านี้ โอเค อันนี้ถามสนุกสนุกนะ อันเนี้ย ก็เป็นของเราในบางครั้งไหม มีบ้างแหมแต่พอเป็นเรากับหัวหน้าไม่ค่ะหัวหน้านั่นแหละค่ะไม่ฟังเราแต่พอเป็นน้องทำไมน้องดื้ออาจารย์ไปสอนนะ leadership ถูกไหม สอน soft skill หลักสูตร leadership หัวหน้างาน พอสอนไปเบรกแรกนะครับหัวหน้างานก็บอกว่าอาจารย์ขา หลักสูตรนี้น่าจะให้หัวหน้าหนูมาเรียนมั่งค่ะ เดี๋ยวมาสนุกกันนะครับคำถามนี้ความหมายคืออะไรโค้ชมีบทบาทอย่างไรอาจารย์ทำไมไม่ให้ความหมายก่อนแล้วค่อยมาถาม ทำไมถามก่อนแล้วค่อยไปสอน ให้ได้คิดถ้าสอนก่อนแล้วมาถามเราก็ตอบตามที่ เราสอนที่อาจารย์สอนก็คือเราจำเอา แล้วเราก็ตอบถูก มันไม่มีถูก มันมีว่าเราคิดอะไร ครับจะต่างกับ training เยอะนะครับเดี๋ยวจะถามท่านว่า training กับ coaching ต่างกันไหมอาจารย์ก็ไปต่อก่อนนะครับ